เจ้า ถักเสื้อกันหนาวเจ้า เสื้อกันหนาวเด็กเล็กตั้งแต่หกเดือนถึงสามขวบ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่มีผูกแบบผูกค่ะ มีปกเสื้อตัวนะเจ้า ปกเสื้อคอเสื้อเจ้า นี่จ้ะ ผูกแบบนี้ นี่ค่ะ สวยงามก็ค่ะ หลานสาวเพิ่งจะได้ หกเดือนครึ่ง ถักให้หลานสาวเจ้า นี่เจ้า ลูกของพี่สาวเจ้า นี่เจ้า เขานอนในห้องแอร์กลางคืนลูกเขาบอกว่าลูกบ่ใครห่มผ้า ก็เลยถักเสื้อกันหนาวให้ใส่ใส่นอนกลางคืน นี่ค่ะสวยงามไหมคะ หลานสาวเพิ่งจะได้ ยังมาถึงเจ็ดเดือนเลยนะเจ้า วันที่สิบห้าจะได้เจ็ดเดือนเจ้า ยังมายังมาเซ็ตเตือเจ้า ยังขอบ ยังขอบสีขาวเจ้า เราจะตกแต่งขอบสีขาว นะเจ้า กางเกงเซ็ตไปแล้ว กางเกงกับสี สีเดียวกันแล้วเป็นชุดเลยเจ้า กางเกงนี่ส่งไปให้เจ้าของแล้ว แต่เสื้อยังมาเซ็ตเตือ นะเจ้า สวยงามก็ค่ะ เด็กผู้หญิงเจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ แจ็คเก็ต สวยงามก็ค่ะ นี่ค่ะ แต่ยังมาเซ็ตเตือนะเจ้า ยังขอบชายเสื้อเจ้า ขอบใส่ขอบชายเสื้อเขาจะทักสีขาวเหมือนกับขอบแขนเสื้อเจ้านี่เจ้า นี่ขอบคอปกก็สีขาวเจ้า นี่เจ้า นี่ค่ะ อันนี้ สีชมพูขาวนี่เขาจะทักเป็น กางเกงเอี้ยม Hello Kitty นี่เจ้า เตรียมไว้แล้วนะเจ้า สีเหลืองของเราก็ยังอีกม้วนหนึ่ง นี่จ้ะ สวยงามกะเจ้า นี่จ้ะ บ่ฮู้จะใหญ่ไปก่อเจ้า เพราะว่าหลานก่ำลังจะได้จะเจ็ดเดือนแล้วเจ้า หลานสาวก่ำลังจะได้เจ็ดเดือนละ แต่ก็ถักเผื่อไว้นะเจ้า นี่เจ้า สวยไหมคะทุกคน นี่ค่ะ นี่เฮาก็ถักขอบไปแหมสองรอบสองแถว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่ค่ะ สวยงามเจ้า สีเหลืองขาว โอเค อืม สวยงามค่ะ สวยงาม โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า มารีวิวเสื้อน้อยหื้อผ่อเจ้า นี่เจ้า งามก่อเจ้า งามก่อ งามก่อเจ้า นี่เจ้า สำหรับคลิปนี้ลงคลิปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า 再见 แล้วพบกันใหม่ สวัสดีเจ้า